HUDCHEW Airsoft Gun ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเพื่อนๆ add ไลน์นะครับ add ไลน์เท่านั้นนะ แอท เอช ซี แล้วก็ บี บี กันนะครับช่องทางเดียวนั่นเองนะครับมีช่องทางเดียวนะสั่งซื้อของจากเราก็คือ add ไลน์เท่านั้น ผมเปิดหลายช่องทางไม่ได้มันมีอ่ามิจฉาชีพมันเยอะครับสมัยนี้ ก็ ตัวของลูกโม่เนี่ยผมรีวิวแบบคลิปเต็มไว้แล้วถ้าเลื่อนลงไปในช่อง YouTube เราเนี่ยเลื่อนไปไม่กี่คลิปก็เจอแล้ววันนี้ผมพามาดูว่ามันเหลือสีไหนบ้างนั่นเองนะครับก็เหลือขนาดลำกล้องสองนิ้วกับ สองจุดห้า นิ้วประกับก็สีน้ำตาลอันนี้ประกับสีน้ำตาลครับอันนี้ประกับสีดำเพื่อนๆเลือกได้นะเลือกได้สองแบบนะครับว่าจะเอาประกับสีไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นะครับนี่ นะก็ทำคลิปยาวไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้อ่าคนเขาไม่ชอบดูคลิปยาวกันแล้วนะครับแบบ มันเหมือนแบบ อ่ามันมันมันกินเวลามันเปลืองเวลาไปครับก็ต้องทำคลิปสั้นๆนะคนเขาชอบดูคลิปสั้นกันแล้วสมัยนี้ครับก็ ผมก็จะลงอ่าคลิปในใน YouTube เนี่ยผมจะลง shooter เป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับเพราะว่า มันไวแล้วก็คนชอบดูกว่าอ่ะอันนี้ประกับสีดำขนาดลำกล้องสองนิ้วครับ ครับเปิดโม่มาโม่ก็หมุนได้นะครับตัวปืนมี safe นะดันลงไปไกแข็งกดไม่ได้ครับปลดมาอ่ะโอเคก็ single double ได้ก็รีวิวเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันอันนี้ผมพามาดูความสวยงามของตัวสินค้านะครับ อ่ะนี่นะเพื่อนๆตัวนี้ สองจุดห้า นิ้วนะครับประกับดำส่วนหลังไม่มีนะรุ่นนี้มันไม่มีส่วนหลังอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมสวยๆนะ ตัวตัวต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลครับขนาดลำกล้องก็เท่ากัน สองจุดห้า นิ้วครับเพื่อนๆบรรจุลูกหกนัดนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวปืนเนี่ยเพื่อนๆมันจะทำงานไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใส่แก๊ส ซี โอ ทู นะครับก็ คลิปเต็มนะผมอธิบายไปแล้วนะครับแก๊ส ซี โอ ทู ใช้กับปืนบีบีกัน สำหรับที่มันเป็น ปืน ซี โอ ทู เท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปบอกร้านว่าพี่ถ้าเพื่อนๆมีลูกโม่นะแล้วไปบอกร้านว่าพี่ซื้อแก๊สบีบีกันหน่อย ร้านจะหยิบแก๊สกระป๋องให้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าลูกค้าจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกโม่ของ wingun ของยูมาเล็กเนี่ยต้องเป็น ซี โอ ทู เท่านั้นนั่นเองนะครับก็ ต้องต้องระบุให้ชัดเจนก็คือถ้าเราจะไปซื้อแก๊สใช่ไหมเราบอกร้านเลยว่าพี่เอาแก๊ส บีบีกัน ซี โอ ทู เราต้องพูดว่า ซี โอ ทู ด้วยหรือว่าพี่เอาแก๊สหลอด บีบีกันก็แค่นั้นนะครับและลูกที่แนะนำให้ใช้สำหรับโม่ก็คือเป็นลูกเหล็กเลยนะหกมิลแล้วก็ลูกแก้วหกมิลนั่นเองนะครับ